การได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานอันนี้จะเป็นฉบับที่2นะฮะ ในหลักจริงๆก็คือเราจะปรับเพิ่มจากสิทธิประโยชน์จากเดิมที่เคยกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะฮะเราก็จะให้สิทธิประโยชน์อยู่ที่50%ของค่าจ้างรายวันสำหรับผู้ว่างงานนะครับ
ค่ะ
เพราะเหตุถูกเลิกจ้างก็จะปรับเพิ่มเป็น 60% ของค่าจ้างรายเดือนซึ่งก็คือถ้าสูงสุดก็คือจะอยู่ที่จากเดิมที่ อยู่ที่ 50% ก็จะอยู่ที่ 7,500 ก็จะเปลี่ยนเป็น 9,000 บาทครับตลอดระยะเวลาใช่ครับ180
9,000อืม
วัน 6 เดือนครับ ระยะเวลาเหมือนเดิมครับที่จะได้สูงสุดก็คือ180
ค่ะ
วันครับ
อ๋อค่ะแต่เปลี่ยนจากนะเพิ่มจาก 50%เดิมเป็น 60%นะคะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ในกรณีที่ลาออกจากงานยังเหมือนเดิมครับระยะเวลายังเหมือนเดิมอยู่ครับก็คือได้ในอัตรา30%ของค่าจ้างครั้งละไม่เกิน90 วัน ต่อปีปฏิทินนะครับครับผม
อืม ค่ะค่ะ เอ๊ะเวลาที่เราถูกเลิกจ้างเนี่ยพอถูกเลิกจ้างปุ๊บเนี่ยทางลูกจ้างเนี่ยเราควรจะต้องขั้นตอนต่อไปที่จะขอสิทธิ์เรื่องกรณีว่างงานต้องทำยังไงคะ
ครับ ครับ ขั้นตอนก็จะมีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักเกณฑ์นิดนึงสั้นๆนะฮะว่าการถูกเลิกจ้างเนี่ยฮะก็คือต้องเป็นกรณีที่ถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้ทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะฮะหรือว่าฝ่าฝืนข้อบังคับหรือละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา7
ค่ะ
วันหรือประมาทเลินเล่อหรือได้รับคำจำคุกตามคำพิพากษาฮะอันนี้จะไม่ได้สิทธิ์นะครับอันนี้เอาไม่ได้สิทธิ์ก่อนทีนี้กรณีได้สิทธิ์เนี่ยเราก็ต้องขึ้นทะเบียนภายใน ขึ้นทะเบียน เป็นผู้ว่างงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของเว็บไซต์ของสำนักงานนะครับเว็บไซต์ของสำนักงานอันนี้ต้องขึ้นภายใน30
ค่ะ ค่ะ
วันครับแล้วก็อย่างที่2ก็ต้องกลับไปดูเงินสมทบว่าจ่ายเงินสมทบมาแล้ว6 เดือนภายใน15 เดือนด้วยครับดูเงินสมทบประกอบด้วยในการว่างงานนะครับแล้วก็มีระยะเวลาว่างงานแต่วันขึ้นไปครับ
ค่ะ
อันนี้หลักๆประมาณคร่าวๆครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือต้องไปเริ่มต้นที่ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับครับ
ทีนี้ ทีนี้ตอนที่ลงผ่านทางสำนักงานจัดหางานเนี่ยเอ๊ะจะมีการส่งข้อมูลไปที่ประกันสังคมเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติ
ต้องครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับคือ
ค่ะ
ทำสองทางก็คือหนึ่งยื่นขึ้นทะเบียนกับเป็นผู้ว่างงานกับของสำนักงานอย่างที่สองก็ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานกับสำนักงานประกันสังคมซึ่งสามารถยื่นได้ที่สำนักงานทุกที่แล้วก็หรือผ่านเว็บไซต์ก็คือผ่านเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
e-self service นะฮะผ่านในระบบได้เลยครับ
อืม ค่ะค่ะแล้วจะรู้ผลจะได้รับนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าจะได้รับเงินตอนไหนเมื่อไหร่คะค่ะ
ครับกรณีที่ยื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือทางเราก็จะมีการพิจารณาทีนี้ถ้ายื่นผ่านเว็บไซต์ตอนนี้ในระบบเว็บไซต์ก็คือก็เบื้องต้นจะใช้เวลาประมาณ15 วันซึ่งมันจะไปชนรอบกับที่จะได้รับพอดีในวงเงินนะฮะในวงเงินที่จะได้รับครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ15วันนะคะแล้วก็มีการโอนเข้าบัญชีธนาคารใช่ไหมคะท่านประกันสังคมคะ
ครับในกรณีที่ยื่นนะครับเราก็จะให้มีเอกสารประกอบส่วนใหญ่ก็จะให้เน้นให้ยื่นผ่าน จะให้โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับซึ่งตอนที่ยื่นก็ต้องมีเอกสารประกอบอยู่ประมาณ
อืม
3-4 ตัวครับเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับผม เอกสารก็ครับเอกสารก็จะมีแบบ ขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานซึ่งถ้ายื่นผ่านระบบมันก็คีย์ผ่านอยู่แล้วนะครับอย่างที่สองก็คือเราจะขอหนังสือรับรองการออกจากงาน ของจากนายจ้างนะครับแล้วก็ เป็นหนังสือคำสั่งที่ให้ออกจากงานนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่สี่ก็เป็นหน้าบัญชีหน้าสมุดบัญชีฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีอยู่ประมาณ ธนาคารอยู่ประมาณ9ธนาคารที่ให้ยื่นได้นะครับ
อ๋อค่ะขณะเดียวกันทางฝั่งสำนักงานจัดหางานเนี่ยอันนี้ก็จะต้องเขาก็จะกำหนดรายละเอียดเรื่องที่ต้องแบบรายงานตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะคู่ขนานกันไปนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะซึ่ง
ครับผม
ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ถูกเลิกจ้างและปรากฏว่ากระบวนการของทางนายจ้างยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยผู้ประกันตนที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยสามารถจะแบบนะคะไปขึ้นทะเบียนหรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้ก่อนเลยไหมคะค่ะ
ครับ คือในส่วนนั้นคือผู้ประกันตนสามารถไปทำรายละเอียดต่างๆให้ครบเรียบร้อยก่อนส่วนนายจ้างเองก็จะมีหน้าที่แจ้งออกกรณีแจ้งออกเพราะว่าถ้าลูกจ้างออกจากงานแล้วนายจ้างเองก็จะมีหน้าที่แจ้งซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้แหละที่ทางสำนักงานประกันสังคมจะทราบว่านายจ้างแจ้งออกแล้วครับก็จะเอาข้อมูลมาชนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่กรณีถ้านายจ้างไม่แจ้งทางประกันสังคมก็จะแจ้งไปที่นายจ้างถ้าได้รับแบบที่เขายื่นสิทธิประโยชน์มาก็จะประสานงานกลับไปที่นายจ้างว่าให้มายื่นเพื่อจะแจ้งเพื่อเดินออกจากระบบครับครับผม
อืม ค่ะ ค่ะค่ะมีคุณผู้ฟังฝากคำถามว่านะคะกรณีที่มีอายุ60ปีแต่ว่ายังเป็นผู้ประกันตนมาตรา33อยู่นะคะถ้าว่างงานเนี่ยมีสิทธิ์จะได้รับเงินกรณีว่างงานด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ คือถ้ากรณีที่ทำงานต่อไม่ได้รับกรณีชราภาพนะฮะยังยืนยันว่าทำงานต่อถ้าสมมติออกปั๊บในโดยปกติแล้วถ้าเขาออกเลยนะฮะ มันจะไปตรงที่ไม่ใช่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนในกรณีชราภาพนะฮะก็เป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินทดแทนกรณีชราภาพแต่ถ้าเขารับชราภาพนะฮะเมื่อไหร่ที่เขารับชราภาพก็จะไม่ได้รับตัวนี้ปกติแล้วก็จะไม่ได้นะครับกรณีที่ถ้าเขาไม่ได้ทำงานต่อครับว่างงานนะฮะแต่ถ้าเขาทำงานต่อยังได้อยู่ครับ
เดี๋ยวนะคะหมายถึงว่าถ้าผู้ประกันตนอ่ะ60นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นมาตรา 33แล้วก็
60ครับ ครับ
ถูกเลิกจ้างเนาะแล้ว
ครับผม
สามารถจะไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ว่างงานได้ไหมคะแต่ยังไม่ได้เงินชราภาพนะคะค่ะ
ต้องดูกรณีก่อนกรณีพวกนี้มันจะเป็นจุดที่ยังคงเหลือไว้เพราะว่าบางครั้งอะฮะกรณีที่ถ้าเขาออกจากงานโดยสิทธิ์ต้องไปดูสัญญาเขาอีกฮะว่า นายจ้างมีการสัญญาว่าหมดสัญญาไปแล้วไม่การจ้างงานอะไรพวกนี้ฮะต้องไปดูก่อนถ้าสัญญาหมดแล้วเขาก็ต้องรับกรณีนั้นก็คือเขาไม่ได้ค่าทำงานแล้วก็ต้องไปรับกรณีที่ชราภาพก็จะไม่ได้ต้องดูตรงนั้นประกอบด้วยครับเพราะฉะนั้นในเคสกรณีที่60แล้วที่สุดการทำงานแล้วต่างๆเราจะดูประกอบเราจะไม่ได้ให้สิทธิ์ว่างงานครับครับผม
ค่ะ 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 อ๋อ
ดูเป็น by case นะครับ ครับ
ค่ะ
กรณีว่างงานก็อยากให้ทางผู้ประกันตนเองคือตอนที่เขาออกจากงานนะฮะคืออย่างแรกก็คือคงต้องแจ้งไปทางบริษัทด้วยว่าให้แจ้งออกจากระบบประกันสังคมเลยเพื่อจะให้มีการข้อมูลจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้ฮะทำให้ผู้ประกันตนสามารถได้รับเงินเร็วครับอันนี้คือกรณีที่อยากจะให้ผู้ประกันตนเองด้วยส่วนในเรื่องของเงินนะฮะยังไงถ้าผู้ประกันตนว่างงานก็จะได้สิทธิประโยชน์ที่ครบถ้วนตาม
อืม ค่ะ
จำนวนเงินและก็ตามระยะเวลาที่ประกันสังคมจ่ายกับตามระยะเวลาที่ผู้ประกันตนว่างงานก็จะจ่ายครบสิทธิ์ทุกอย่างครับมันจะแตกต่างจากเมื่อก่อนที่มีการตัดตอนนี้จะไม่มีการตัดคือจะจ่ายได้ครบกรณีที่ผู้ประกันตนเข้าทำงาน
ค่ะ ค่ะ
กรณีที่ผู้ประกันตนกลับเข้าทำงานเองก็อยากจะแจ้งให้ผู้ประกันตนนะฮะได้แจ้งกับบริษัทใหม่ที่เข้าทำงานด้วยว่าให้รีบส่งแจ้งข้อมูลเร็วเพื่อในสิทธิประโยชน์ตัวนั้นจะได้ไม่มีส่วนของเงินเกินสิทธิ์ไปอยู่กับผู้ประกันตนและทำให้ทางประกันสังคมต้องเรียกคืนมาด้วยครับตรงนั้นด้วยเพราะว่าทางประกันสังคมเองก็รักษาสิทธิ์ของเงินเกินสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตนโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ
อืม เออ ค่ะ อ๋อแสดงว่าถ้าคุณได้งานแล้วยังไม่มีการแจ้งว่าคุณได้งานแล้วและคุณไปรับเงินว่างงานประกันสังคมตรวจสอบได้ทีหลังเนี่ยก็จะขอคืนเงินส่วนนั้นนะคะ
ใช่ ครับ ก็เรียกคืนครับถูกต้องครับก็ทำให้เสียเวลาแล้วก็ทำให้บางส่วนอาจจะเป็นภาระที่ผู้ประกันตนต้องไปหาเงินมาคืนให้นะครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาค่ะ